สวัสดีค่ะทุกท่าน ถ้าคืนไหนคุณได้ยินเสียงใบพัดหมุนกลางอากาศ อย่ามองขึ้นไปเด็ดขาด เพราะนั่นอาจไม่ใช่เสียงลมแต่มันคือ หางกระหัง วันนี้เสนอเรื่องหางกระหัง ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าทางภาคกลางของไทย มีตำนานเล่าขานกันมายาวนานเกี่ยวกับ ผีกระหัง สิ่งอัปมงคลที่ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่าเกิดจากผู้มีวิชาที่ใช้ไสยดำผิดครู จนต้องคำสาปกลายร่างเป็นผีร้ายลอยกลางคืน ใช้ใบพัดหม้อบินแทนปีกออกล่ากินของสกปรกเลือดและเครื่องในมนุษย์ เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้เคยมีหมอผีที่เชื่อว่ามีวิชากระหังเขาชื่อว่า มั่น เป็นชายชราผอมแห้งดวงตาแดงกล่ำชอบเก็บตัว และมีหม้อดินโบราณใบหนึ่งที่ไม่ให้ใครแตะต้องเด็ดขาด อยู่มาคืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดไก่หมูในหมู่บ้านถูกควักไส้เหลือแต่หนังตึงตะกรุยบางบ้านได้ยินเสียงพัดลมเก่าๆหมุนอยู่กลางอากาศทั้งที่ไม่มีเครื่อง ชาวบ้านพากันไปขอให้หลวงตาช่วยปลดคำสาปหลวงตาทำพิธีกรรมใหญ่กลางลานวัดจุดไฟเผาหม้อดินของมั่นทั้งที่เจ้าตัวดิ้นทุรนทุรายน้ำตาไหลปนน้ำเลือดร่ำให้ว่าห้ามทำลายหางเด็ดขาด แต่ชาวบ้านไม่ฟังทุกคนเชื่อว่าหากเผาหม้อนั้นผีกระหังจะตายไปด้วย เมื่อไฟมอดลงร่างของมั่นเหลือเพียงเถ้ากระดูกทุกคนคิดว่าคำสาปจบสิ้นแล้วแต่หารู้ไม่ว่าหางกระหังแท้จริงไม่ได้อยู่ในหม้อดิน มันถูกซ่อนไว้ในต้นตาลเก่าหลังวัดต้นไม้ที่ไม่มีใครกล้าตัดเพราะมีเถาวัลย์ดำขดรัดรอบลำต้นและเวลาค่ำมันจะสั่นไหวคล้ายมีบางสิ่งดิ้นอยู่ภายใน คืนเดือนดับสิบปีต่อมาเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อน้อยปีนขึ้นไปเก็บลูกตาลกับเพื่อนเขาพลัดตกลงมาพร้อมกับเถาวัลย์เส้นหนึ่งที่เกี่ยวมาด้วยเส้นนั้นดำสนิทยาวยืดและเหมือนจะเต้นได้เล็กน้อย น้อยเอาเถาวัลย์เส้นนั้นกลับบ้านโดยไม่รู้ว่านั่นคือหางกระหังที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่วันเผาหมอมั่น คืนนั้นเองแม่ของน้อยได้ยินเสียงหม้อแกงในครัวหมุนรัวๆฝาชีตกลงแตกกระจายพอเข้าไปดูกลับไม่พบอะไรนอกจากเงาดำวิ่งออกทางหน้าต่าง หลังจากวันนั้นน้อยเริ่มมีอาการแปลกๆไม่พูดไม่จาชอบอยู่คนเดียวในยุ้งข้าวตาเริ่มแดงทุกคืนวันพระและแผลที่ข้อเท้าจากการตกต้นตาลกลายเป็นรอยดำๆรูปร่างคล้ายใบพัดหมุน ยายของน้อยฝันซ้ำๆถึงเงาดำมีหางยาวคลานตามหลังหลานเธอตื่นมาด้วยเสียงหวีดหวิวเหมือนใบพัดตัดลมแล้วพบว่าไก่ในเล้าตายเรียงตัวไม่มีบาดแผลแต่ลำตัวแห้งตึงมีคราบเมือกเย็นๆอยู่ทั่วตัว คืนถัดมาเสียงหม้อดินกระทบกันดังก้องทั่วหมู่บ้านตามด้วยเสียงบางอย่างบินผ่านหลังคาบ้านลมหอบแรงตามมาพร้อมเสียงใบพัดฟาดเปรี้ยงๆผู้เฒ่าผู้แก่จำได้ทันทีว่ากระหังกลับมาแล้วและมันโหดร้ายกว่าเดิม เพราะมันเป็นแค่หาง หางกระหังไม่มีสติไม่มีมนุษย์ควบคุมมันคือเศษเสี้ยวของคำสาปที่หลุดลอยเร่ร่อนไม่มีเป้าหมายไม่มีศีลธรรมมันตามหาร่างใหม่มันต้องการกลับไปเป็นเต็มตัวอีกครั้ง ในที่สุดมันก็เลือกน้อยเป็นร่างสิงสู่ คืนนั้นฝนตกหนักไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเสียงหม้อใบใหญ่ตกแต่เป็นเสียงระเบิดแล้วทุกบ้านได้ยินเสียงคำรามลึกๆดังมาจากฟ้าใบตาลทั้งป่าร่วงพรึบในคราวเดียว คนเฒ่าคนแก่บางคนสวดมนต์บางคนเผาตุ๊กตาดินที่ปั้นเป็นรูปคนบินเพื่อสกัดหางแต่มันไม่หยุด รุ่งเช้าร่างของน้อยไม่อยู่บนเตียงแต่มีรอยเมือกดำพาดยาวจากบ้านเขาไปจนถึงต้นตาลที่เคยมีหางถูกผนึกอยู่ และที่ปลายเถาวัลย์มีหม้อดินใบใหม่วางอยู่เงียบๆราวกับรอใครสักคน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเดินผ่านทางหลังวัดอีกเลยโดยเฉพาะคืนเดือนดับ เพราะหากคืนใดได้ยินเสียงใบพัดหมุนกลางอากาศ นั่นแปลว่าหางกระหังกำลังออกล่าอีกครั้ง หม้อดินใบใหม่ยังวางเงียบอยู่ใต้ต้นตาลรอใครสักคนที่จะเป็นร่างต่อไป คืนไหนลมแรงห้ามเงยหน้า